องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ณ วัดหนองเนินหมู่ที่ 4 ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ พันจ่าเอกสุธาพิพัฒน์บุญประจันทร์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 9 0 4 และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยกิจกรรมดังกล่าวได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เช่นการทำความสะอาดพร้อมใจเก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดและการปลูกต้นไม้เพื่อแสดงพลังแห่งความสามัคคีความเสียสละและเจตนารมณ์ในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่สังคม อันเป็นแบบอย่างขององค์การทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้